เขาได้ตกแต่งเป็น diner เหมือนกับใน MV ของแค่น้องชาย
ครับ เออ เนอะ
นะฮะ ก็อีกนิดนึงพี่ยงก็อาจจะเดินออกมาจากหลังกล้อง
เฮ้ย
<laughs>
แต่ว่าเห็นพี่ยงแบบอย่างนี้อยู่ว่าทำออกมาเหมือน
ใช่ไหม จำลองมาเหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเลยเหมือนเลย
นะครับPEEMWASUเป็นไงครับบรรยากาศเราวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีครับก็เอาจริงผมมาเดินแถวแถวนี้บ่อยอยู่แล้ว
แถวเดินบอย
ใช่แล้วก็มาหาอะไรกินบ่อยก็ดีที่วันนี้แบบห้างมีคนเยอะด้วยนะมาดูเราเลย
ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไทยล่ะครับไทยเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
ครับผมเอาพูดถึงการตกแต่งของ Q-Fresh วันนี้ที่ว่าคล้ายกับแค่น้องชายใช่ไหม
จ้า ใช่ครับ
ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าขาดพี่ก้าว
เออ
คือเอาจริงใน MV เนี่ยถ้าใครดูคือพี่ก้าวเขาทิ้งพวกเรา
ใช
เขาไป่กับชายชุดดำท่านนั้นคือเราไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกัน
เออ ใช่
เราก็ขาดพี่สาวแต่จริงวันนี้มาสามย่านก็คืออยากมาหาพี่สาว
เอ้ย
อยากรู้ว่าใครจะแบบ ตบ
ไม่ต้องหาจ้ะขอเสียงพี่สาวมาจ้า เน่ พี่สาวมีอยู่เต็มไปหมดเลยตรงนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะจะได้หายคิดถึงกันนะครับมาถึงร้าน Diners ของ Q Fresh ทั้งทีครับปกติเราทานอาหารทะเลกันบ้างไหมครับอลันครับทานไหมครับ
ทานครับบัสทุกคนชอบอาหารทะเลมากครับ จริงครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษส่วนใหญ่
กุ้งปลาปู
กุ้งปลาแบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดมีกุ้งทอดก็คือถูกใจเลย
ใช่ครับ ถูกใจมากๆครับ คือผมรู้สึกว่าอาหารทะเลเป็นอาหารที่ทำได้หลายเมนูทำง่ายแล้วก็สารอาหารครบเครื่องครบครันนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไขมันต่ำเหมาะกับพวกเราที่จะต้องฟิตหุ่น
เนาะนะครับเนี่ยพอพูดถึงเรื่องฟิตหุ่นครับ next ครับช่วงนี้งานเยอะคิวฮอตคิวแน่นนะครับดูแลตัวเองเรื่องการกินยังไงบ้างครับ
ครับ
next
ครับผมก็แน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกของที่อร่อยทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ด้วยใช่ไหมฮะคืออ่ะมีผมเตรียมเรื่องมาเล่าเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
เราจะไม่ดึงใส่
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ใช่
เธอซนอะไรคะPEEMWASU เล่าสิ
ตัวแม่
หนูซนอะไรลูก
เดี๋ยวไม้มันเปื้อนเปิ๊บเดี๋ยวไม้เปื้อนเปิ๊บ
อ่ะ เอาให้ตรงเอาให้ตรง ได้ไหมวันนี้โอเคนะ
ได้ไหมได้ไหมโอเค
จะได้
นะครับเดี๋ยวรบกวนทีมงานขึ้นมาแปะสติกเกอร์ให้น้องหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่ามันหลุดออกมานะครับเมื่อกี้PEEMWASUก็คือดึงไปดึงมาอ้าวฟองน้ำหลุดจ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวให้น้องไทยก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ
มาเข้า
อ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะเน็กยังไงเน็ก
โอเค มีเรื่องเล่าเป็นอาหารที่อร่อยทำง่ายมีประโยชน์ใช่ไหมฮะก็คือวันมันมีปกติพวกผมก็จะซ้อมกันจนถึงดึกใช่ไหมฮะ
จ้ะ ครับ จ้ะ
แล้วเวลาซ้อมเนี่ยมันก็เหนื่อยแต่ปกติแล้วผมจะแบบรีบอาบน้ำเข้านอนเลยไม่ค่อยกินอะไรไม่อยากกินอะไรแล้วแบบนอนแต่ว่าวันนั้นคือแบบมันเหนื่อยแบบมันไม่ไหวอ่ะ
ครับ เออ จ้ะ สุดๆนะ
มันหิวมากแล้วคือวันนั้นอ่ะพอดีพี่ Qfresh อ่ะเขาส่งอาหารมาให้พวกผมพอดี
นี่แน่
ใช่แล้วคือผมอ่ะก็เอาทูน่าสไลด์เนี่ยไปเวฟกินแล้วคือกินเข้าไปคำแรกผมแบบ
ครับ อุ้ย
มันตื้นตันนะพี่
มันยังไง
คือมันตื้นตันจริงๆนะเพราะแบบคนหิวอ่ะเข้าใจไหมคนหิวแล้วได้แบบมีอะไรกินอ่ะเออแล้วตอนนั้นคือในใจผมก็คิดแบบ
เออ
เธอมาได้ทันเวลาพอดี
นี่ เห็นไหมล่ะ ซ้อมดึกดื่นๆนะ บางทีมันต้องมีอาหารแบบนี้เดียวที่สำคัญมีประโยชน์แล้วก็ไขมัน 0% ด้วยถูกไหมนะครับ
กินได้ไม่รู้สึกผิด
ทัวร์กันกี่ที่ปีนี้
ห้าที่ครับห้าครับ
5 ที่กันอยู่ทัวร์ 5 ที่กันอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องซ้อมกันหนักมากเลย KHUNPOL ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ next เขาแอบเล่าไปแล้ว เรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างตอนกลางคืนเวลาเราหิวหิวๆซ้อมหนัก
อ๋อก็เอาจริงๆช่วงนี้เราซ้อมกันหนักมากแล้วก็ดึกมากใช่ไหมฮะแต่คือ
ๆจ้ะ ครับ
มันโชคดีอะพี่ที่แบบ Q Fresh เขาส่งแบบกุ้งแบบกุ้งทอดเซ็ตกุ้งทอด
กุ้งทอด เออ
ซึ่งบอกเลยว่าผมเป็นคนชอบกินกุ้งนะฮะ
ครับ
แล้วแบบว่า
จริงจริงจริง
พี่สาวคนไหนชอบกินกุ้งก็ทักมาได้นะผม
อันนั้นนะ
ช่วงนี้เหรอ
เนี่ย
คือบอกเลยว่าแบบมันง่ายมากครับคือ
ครับ
ของ Q Fresh นะครับคือแบบว่ามันดีอย่างคือมันกินง่าย
จ้ะ
เราแกะซองใช่ไหมฮะเอากุ้งใส่แบบ
อืม ใช่
หม้อ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
ทอดไร้น้ำมันใช่
air fryer ต่างๆ yes
Air fryer yes sir
ใช่
แล้วแบบมันง่ายเลยมันเสร็จเลยอีกอย่างหนึ่งอยากชมคือชอบอีกเมนูหนึ่งด้วย
จ้ะ อืม
เป็นทูน่าสไลด์ครับผม
ใช่
คือ
อันเนี้ยพี่อ๋องก็ชอบอร่อยมาก
ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินมา
ครับ
คุยกับพี่ Q Fresh มาเขาบอกว่าทูน่าสไลด์เนี่ยเขามีวิธีกระบวนการ
จ้ะ
HPP ครับผม
ถูกต้อง
High Pressure Process ครับผมคือเรียกได้ว่าแบบมันแบบเขาเรียกอะไร
ถูกต้อง
clean ใช่ไหมอลันใช่ไหม
ใช่ครับ KHUNPOL
เหมาะแก่การแบบคนเล่นกล้าม แบบคุณ
มันมีประโยชน์แน่นอน
ดู
แล้วมันก็อัดไปเป็นแผ่น แล้วก็ทานง่ายเป็นทูน่าสไลด์เลย
ได้
ซึ่งเป็นครั้งแรกในโลกเลยที่เอาทูน่ามาทำอะไรแบบนี้
เป็นคนชอบ ถูกต้อง
มันจึงมาก PEEMWASU ละครับ
จึงมากอะพี่
ซ้อมดึกดึกดื่นดื่นๆเรามีแอบไปหาของกินอะไรยังไงไหมลูก
ก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนที่หิวง่ายแล้วกันแบบว่าหิวง่ายแล้วพอเต้นเยอะอย่างเงี้ยมันก็หิวตลอดเลยแต่ผมต้องเกริ่นก่อนว่าความจริงอะผมเป็นคนแพ้อาหารทะเล
จ้ะ อุ้ย
แพ้อาหารทะเลแต่ผมได้ปลดล็อก skill นี้แล้วทุกคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าผมไป Buzzing Thailand มาไป
จ้ะ ครับ
Buzzing Thailand มาแล้วผมได้ลองกินอาหารทะเลได้ลองกินปูกินกุ้งอะไรเงี้ย
จ้า อือหือ
ผมก็เลยหายแล้ว
เออกินจนชนะ
กลายเป็นว่าแพ้เธอแทนฮะเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อ่ะพูดเล่นเอาไปต่อก็คือตอนแรกผมแพ้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็พอซ้อมเสร็จอะไรเงี้ยหิวๆเราก็ได้เซตของทอดเหมือนที่พี่ขุนบอกเลย Q Fresh ได้กุ้งชุบแป้งมา
จ้า
Yes
เลิศ
เราก็เลยทำการแบบใส่หม้อทอดไปก็นั่งกินกันสรุปก็ซ้อมเสร็จก็นั่งกินต่ออะไรเงี้ย
sir อ่าฮะ
happy
happy ending เลย
joy
joy
โอเคนะครับ ถามพี่ไทยบ้างดีกว่าครับ
ครับ
พี่ไทยครับ อย่างที่เราพูดถึง MV กันไว้ว่าเราจำลองแบบ diner MV มาเลย แล้วก็ต้องมีฉากแบบเข้าครัวทำอาหารเป็นพ่อครัวด้วย ชีวิตประจำวันไทยทำอาหารไหมลูก
คือปกติผมเป็นคนชอบทำอาหาร
ครับ
บอกกันไว้ก่อนว่าแบบปกติชอบทำอาหารแต่บางทีมันไม่ค่อยมีเวลาในการทำบ้าง
แต่ อ๋อโอเค
ซึ่งเวลาเป็นสิ่งมีค่า
ครับ
ผมก็เลยแบบทุกเช้าเวลาก่อนไปมออย่างเงี้ยผมแบบสมมติวันไหนที่ตื่นสายก็แบบ
อืม จ้ะ
สมมติต้องมีเวลา10 นาทีก่อนออกผมก็จะแบบ10
อือหือ
นาทีใช่ไหมผมตื่นปุ๊บผมจะลงมาเข้าหม้อทอดแล้วก็เอากุ้งเขาเรียกอะไรกุ้ง
กุ้งทอดเซ็ตกุ้งทอดเอออ๋อทอดมันกุ้งทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง กับทอดมันกุ้ง กับชีสกุ้งชีส
อ๋อฮะ
ใส่ในหม้อทอดใช่ไหมแล้ว10 นาที4
ครับ
นาทีปุ๊บผมก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ลงมาก็คือได้กินพอดี
ได้กินพอดี
นะซึ่งปกติเนี่ยผมเป็นคนทำกับข้าวใช่ไหมแต่ว่าทำให้ตัวเองกิน
ครับ
คือขาดคนกินตอนนี้
อุ้ย
ทุกวันนี้ทำอย่างเดียวเลยขาดคนกิน
พี่สาว ขี้อ้อนไหม ดื้อไหมงี้เรียกดื้อไหม ไม่ดื้อ ดื้อยังไงเราก็อะไร รักอยู่แล้วนะครับนะอ่ะมาถามคอปเปอร์บ้างครับคอปเปอร์ครับแล้วเราอยู่บ้านน่ะเราเป็นพ่อครัวเหมือนใน MV หรือเปล่าลูก
เป็นครับคือซูเปอร์จะเป็นพ่อครัวของบ้าน 789ครับเมื่อก่อนใช่คือทำคู่กับพี่ฮาร์ดนะฮะ
ครับ จ้ะ
ใช่แล้วก็อย่างไอผมขอพูดถึงเรื่องทูน่าสไลด์นะครับของ Qfresh นะครับคือผมว่ามันทำง่ายมากๆครับคือเราไม่ต้องปรุงอะไรเลยฮะเราแค่เอาใส่หม้อทอดครับแค่นั้นเลย
อือหือ ครับ แค่นั้นเลย
ใช่ฮะ
อืม
แล้วก็อย่างของทอดเนี่ยผมก็ชอบกินเป็นเซตกุ้งทอด
ครับ
ใช่แล้วกุ้งทอดผมรู้สึกว่าผมชอบกินของทอดนะฮะแต่ว่า
ครับคอปเปอร์ครับผม
คือบางทีถ้ากินของทอดเนี่ยผมกลัวอ้วน
อ่า
นิดนึงเนาะนิดนึงเนาะ
ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเห็นผมตัวเล็กๆนะผมก็ฟิตเหมือนกัน
เฮ้ยจริงถูกถูก
นิดนึงนิดนึง แล้วผมก็
มันฟิตยังไงมันฟิตยังไงบ้างช่วงนี้มันฟิตยังไง
ฟิตแบบผมก็ไปเข้าฟิตเนสกับยิมนะครับ
ได้ใช่ใช่
แล้วก็แบบมีวิดพื้นกันนะ
นี่
ใช่ใช่แล้วก็
ไหนเบ่งกล้ามหน่อยเบ่งกล้ามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไว้มีก่อนไว้มีก่อนใช่
อ่า
แต่ตอนนี้ฟิตอยู่
อ่ะ ใช่แล้วก็พอพูดถึงเรื่องของทอดเนี่ยคือผมก็ชอบกินกุ้งทอดใช่ไหมฮะแล้ว
ครับ
อ่า
แบบผมก็เลยใส่ โดยไม่เอ้ย ใส่อันนี้
หม้อทอดหม้อทอดเลยนะ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
ใช
ทอด
เอ่ อ
อ่า
ใช่ครับ
ก็ง่ายๆ
ง่ายๆเลยฮะ
แค่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันง่ายมากนะครับเราก็ได้กินของทอดแล้วโดยที่บางทีไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเพราะว่าเราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแกะปุ๊บข้าว10นาทีปุ๊บออกมาได้กินปั๊บปึ้ง
เยอะได้ครับ ใช่ครับพี่อ๋อ
ใช่
เอครับมีเมนูไหนอยากจะแนะนำพี่สาวทุกคนบ้างไหมเอ่ย
ของผมก็เหมือนคอปเปอร์เลยนะครับเมนูที่ผมชอบที่สุดคือทูน่าสไลด์กับกุ้งทอดนะครับ
ครับ อืม
ที่ผมชอบทูน่าสไลด์เพราะว่ามันกินง่ายมากเอาแบบว่าสมมติว่าเราเอาไปกินกับขนมปัง
จ้ะ อือหือ
แครกเกอร์ก็อร่อย
นี่มันก็อร่อยแล้วแค่นี้นะครับและนี่คือน้องๆทั้ง7คนนั่นเองน้องๆครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาพูดคุยกันแบบธรรมดา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไปพร้อมกัน Happy birthday to you ไปไปเอา Happy birthday to you
Happy birthday, and it's to you.
Woo woo woo
Happy birthday to you.
Happy birthday น้องไทยจ้า Yeah Happy Birthday ไทยด้วยนะครับซึ่งไทยเนี่ยจะเกิดสิ้นเดือนนี้เราก็ถือโอกาสนะครับได้มีโอกาส Happy Birthday น้องไทยกันเลยพร้อมๆกันนะครับพูดพร้อมกัน Happy Birthday น้องไทย1 2 3 Happy Birthday น้องไทย วู้ ไทยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดบนเวทีเลยรู้สึกไงบ้าง ขอไมค์ให้ป้าให้ไทยหน่อยจ้า โอเคเด็กๆกระจายตัวมาได้เลยนะจ๊ะโอเคจ้า
ฮัลโหล one two three ได้ยินไหมครับทุกคน
เป็นไงบ้างครับไทยวันเกิดเราสิ้นเดือนใช่ไหม
ไอ้นะครับผมสิ้นเดือนนี้ครับ
สิ้นเดือนนี้
อีก 20 วัน
อย่า
แต่ว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เขาเรียกอะไร
เซอร์ไพรส์วันเกิด
ใช่ล่วงหน้าเพราะตอนแรกก็แบบว่าเห็นเขาคุยกันว่า Happy Birthday เห็นในคลิปอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าเป็นของผมคิดว่าเป็นของพี่อรันเพราะพี่อรันก็เพิ่งผ่านมา
Happy Birthday อลันด้วยนะลูก
ครับผม
ค่ะ
ว่าขอบคุณมากครับที่มา Happy Birthday อะไรนะ
โอเคอ่ะ
โคหน้าทำไมครับ
จะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20 จวบแล้วครับ20 ขวบ
20 ขวบแล้ว พวกเราก็เป็นพี่สาวได้อย่างสบายใจแบบนี้นะครับเอาล่ะสุดท้ายจ้าก่อนจากกันวันนี้ขอตัวแทนฝากผลงานหน่อยแล้วก็ฝากอะไรถึง Q Fresh วันนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ตอนนี้เรา BUSSING ก่อนเลยครับผม BUSSING Thailand เรานี่ EP สุดท้ายแล้วนะ แล้วบอกเลย EP สุดท้ายเนี่ยไม่ธรรมดา เพราะว่าเราจะไปตามรอยแปลรักฉันด้วยใจเธอ เฮ้ย ซึ่งแน่นอนว่าใน EP นี้เราต้องมีเกมใช่ไหมก็ให้ทุกคนเดาแล้วว่าเกมเนี้ยเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องเล่นคู่ใครบ้างเราต้องเจอใครบ้างอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวให้ติดตามด้วยครับฝากด้วยครับ BUSSING Thailand ครับผม
เย้
ครับผมแล้วก็นอกจาก BUSSING Thailand นะครับก็มี Knock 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 Bus First Thailand Fan Con Tour ด้วยนะครับ
ผมเนี่ย
อยากจะบอก BEUS ทุกคนว่าขอบคุณมาก เพราะว่าตั๋วก็เอาไปแล้ว ครับผมขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็จริงๆก็ยังมีคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราปีหน้า ก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอฝาก Q Fresh ด้วยไม่ว่าจะเป็น Tuna Slice หรือว่าซีรีส์กุ้งทอดนะครับ ทุกคนก็ติดตาม Q Fresh ได้ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
สุดท้ายแต่เป็นท้ายสุด
เชิญจ้า
สุดท้ายนะครับวันนี้เพิ่งปล่อย Member Photo ไปใช่ไหมก็อย่างที่เรารู้ว่าเราไม่ได้ 12 คนที่ comeback นานแล้วไม่เดียวพอ เราไม่ได้ 12 คนที่ comeback นานแล้วรอบนี้เรามา 12 คนครับ Liar เนี่ยผมไปดูมานะ Liar มันแปลว่าคนโกหกใช่ไหม ก็ อยากให้ทุกคนมารอดูว่าคนโกหกในฉบับ BUS เนี่ย มันเป็นยังไง ผมบอกเลย BUS BUS ไม่ใช่ BUS ที่ทุกคนรู้จักแน่นอนโอเค
สวัสดีครับ
BUSbecauseofyouishine สวัสดีครับพวกเรา BUS นี่รันครับเป็นไง
ครับเป็นไงฮะรัน
ครับผมว่าเป็นการออกงานที่สนุกมากๆครับเรามีเกมให้เล่นแล้วก็ปกติเราไม่ได้ ทำอาหาร
คือทำอาหารให้คนดูดูอ่ะ
ใช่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 
วันนี้มีแบบอีเวนต์มีหมายถึงว่ามีกิจกรรมให้เราทำ
ใช่
เยอะมากสนุกมากครับสนุกมาก
แต่ละคนมีใครทำอาหารอยู่แล้วบ้าง
เอ่อ
ไอ้นะครับ
ปกติผมทำอยู่แล้วแต่ว่าทำได้แต่กินได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึงแต่ว่าวันนี้ได้มาลองทำแบบว่าทำเพื่อกิน
คอปเปอร์น่าจะทำอาหารได้
ครับผมชอบทำอาหารนะฮะ
คอปเปอร์เขาสายแบบไม่
สายนี้
อะไร
เขาใส่ดูเยอะ
ทำหลายอย่างไข่เจียวผมก็ทำไข่ดาวผมก็ทำ
ไม่
ผัดกะเพรา
หน่อยละ
กินได้ไหม
กินได้ฮะแต่ว่าเอาจริงหลังๆนี้ผมไม่ค่อยทำแล้วเพราะว่าผมเอาเข้าหม้อทอดอะไรน้ำมัน
แล้วคอปเปอร์ทำแล้วใคร
ครับ ให้ใครชิม ก็
ตอบไปดี
ทุกคนน่าจะรู้นะให้เพื่อนๆกินไงฮะ
แต่ทุกวันนี้เปอร์ไม่ค่อยทำแล้วเปอร์เอาข้าวมาทอดอย่างเดียว
ก็ทุกวันนี้ก็เข้าหม้อทอดอย่างเดียวไงง่ายๆครับผม Qfresh นะฮะ
เอาจริงนะ
เอาจริง
เอาจริงป่ะตอนเนี้ย
กล้านะ
ผมไม่ไหวแล้วผมหิวมาก
เหมือนกัน
จริง
ตอนนั้นยืนอยู่ข้างในเห็นแบบเทมปุระอยากกิน
อยากกินมากเลยไม่รู้กินได้ไหม
ใช่
หรือว่าแบบ
แต่ผมบอกเลยว่าก่อนลงมานี่ผมซัดแบบว่า
ซัดอะไร
ไปเยอะมากกินเยอะมาก
ครับ
ใน
ใช่ฮะ
ห้องพักพี่เขาก็แบบมีเอามาให้พวกผมกินก็กินกันยับเลย
ใช่ใช่ขอบคุณพี่พี่ Qfresh ด้วยครับ เรียกว่าสดจากทะเลเลยครับพี่แบบถ้าเป็นกุ้งนี่ก็ตกจากแม่น้ำมาเลย ถ้าเป็นทูน่าเนี่ยก็ตกจากแบบทะเลมาเลยเหมือนกัน
เพิ่งออกมาจากเบนเลย
ออกมาเรียบร้อยเลยใช่ก็เอาจริงผมบอกเลยว่าเป็น product ที่กินง่ายครับเป็นแบบว่าเราสามารถในวันที่เรายุ่งหรือวันที่เราแบบว่าต้องการแบบว่าทำงานอะไร
ง่ายอร่อยมีประโยชน์
เราแค่แกะซองเราแค่มีหม้อ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้เลย
จบเลยฮะ
จบครบจบในซองเดียวครับผม
คือสุดอ่ะ
ใช่ครับ
ครับผมก็ขอฝากทูน่าสไลด์นะครับ มี 2 รสชาติ แล้วก็ขอฝากซีรีส์กุ้งทอดด้วยนะครับ มีตั้งแต่กุ้งเทมปุระ
เทมปุระ
มีแบบว่า
ทอดมันกุ้ง
มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
กุ้งเทมปุระทอดมันกุ้งกุ้งกรอบแล้วก็กุ้งชีส
ใช่กุ้งชีส
ผมกินหมดละอร่อย
ครับผม
มาก
อร่อยมากๆครับ
จริง
เบียร์ต้องได้ลองครับผม
ครับผมอยากให้ลองครับ อ๋อใช่เอา
ก็จริงดีใจมากที่แบบว่าทุกคนแบบแฟนๆทุกคนให้การสนับสนุนแล้วก็แบบเหมือนกับว่าสนใจงานคอนเสิร์ตนี้ของเรามากแบบพวกเราแล้วแบบบัตรโตเอาไว้มากเราใจเราดีใจมาก
ก็ดีใจมากเลยที่แฟนๆแบบว่าสนใจในการว่าการมีความสุขเราแรกของเรา
แต่ว่าเราไปหา Thailand Tour เหมือนว่าเราไปหาแบบว่าเป็นแฟนคลับจากแบบ
แต่ละภาค
ใช่แต่เราเหมือนเราไปหาถึงที่เลย
แบบไปบ้านเขาเราไปนอกมาแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือ
เรื่องความพร้อมตอนนี้พวกเราก็เริ่มซ้อมกันมา
ดูเดือด
เดือดมากครับ
เดือดพล่านนะฮะ
เริ่มจริงเริ่มซ้อมมาสักพักหนึ่งเลย
ใช่ใช่
ก็เหมือนกับว่าช่วงนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตน้องๆเราแค่อย่างเดียว
ใช่
แฟนๆค่อยๆจับตาแบบการแสดงของพวกเราหรือโชว์ของเรา จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะขนาดไหน
คือถ้าบอกมันไม่เซอร์ไพรส์พี่หมายถึงว่าคือมันมีโชว์
เพิ่มเติมอยู่แล้ว
เพิ่มเติมอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเราไม่บอกแล้วว่ามันคือโชว์อะไรว่ามันแบบ
มันเป็นเซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์
ใช่ฮะ Secret
แต่ก็มันก็มีโชว์ที่แบบใหม่ใหม่ขึ้น
Adapt
ได้ดู
ใช่ adapt
มง มงกุฎมง
ไม่ใช่ไม่
อ๋อม
งกุฎอะไรครับคุณ
เป็นไงพี่รัน process หรือเปล่า
process ตอนนี้เราถึง
process ถึงไหนแล้วพี่รัน
process ครั้งที่แล้วผมไปออกสื่อกับเปอร์ผมบอกว่าเข้าขั้น finalize
ไปลง
แล้วขั้นนี้อ่ะตอนนี้เข้าขั้นไหน
ตอนเนี้ยพี่ๆมีพี่ๆไปเช็คคุณภาพกับเช็คผู้ดีไซน์ที่โรงงาน
เช็คบริษัทเช็คสี
นี่คือแบบอัปเดตแบบล่าสุดเลย
เอา1หรือ3ทำนี้
เฮ้ยเอา1หรือ2หรือ3เพราะผมชอบ1ครับพี่
มีการแบบออกความคิดเห็นว่าเราแต่ละคนเนี่ยชอบสีอะไร
เอาดำ
ขั้นนั้นแล้วก็
ดำด้านหรือดำเงา
ดำหมดพี่
อ๋อโอเค
ดำหมดเลยเหรอแล้วจะเห็นยังไง
ก็นั่นแหละก็อยู่ในกระบวนการที่ว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
แล้วก็มีการแบบไป QC ที่โรงงานนะครับ
อ๋อ ครับผม
ใกล้แล้วครับ
ครับผมของวงไม่ใช่วง วงแรกของวง BUSbecauseofyouishine ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ
ใช่
ผมเชื่อว่า BEUS ทุกคนชอบนะเหมือนที่ Copper พูดไปครั้งที่แล้วว่าพวกเรา BUS ทั้งสองคนชอบมากๆครับผม
แล้วก็เพลง
อ้าว อะไรเหรอ
เออเมื่อกี้หมูได้ยินเป็นเพลงเลยพี่รันพูด
ผมนี่เป็นบงผมขอโทษ
อะไรอะไรไหนนี่เพลงชื่อโกหกนี่พี่รันโกหกเลย
อ๋อโกหกเหรอเอาเพลงปล่อยวันพรุ่งนี้
ไม่ปล่อยแล้ว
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 เอาเอา
ดีดี Liar Liar
Liar เนี่ยเดี๋ยวช่วยๆกันแล้วกันก็นี่นะครับก็เป็นการ comeback สองคนในรอบกี่เดือนไม่รู้หลายเดือนอยู่นะ
เดือนครึ่งอ่ะ
หลังจากที่เราไปเปิดประสบการณ์5กับ5กับ7
5 7
5กับ7มา
คือหมายถึงว่าแบบว่าเราเจอความรู้สึกแค่ไหนแค่นั้นเจอแค่น้องชายแล้วเราแบบต่างคนมารวมรายการเป็น12คน
ใช่
แค่อะไรไป
เป็นแค่
คนโกหก
เฮ้ย
เป็นคนโกหก
เฮ้ย
แล้วก็แต่เรื่องจริงคือ 11 กันยานี้เนี่ยจะปล่อยออกมาแล้วนะครับผมเพลงอะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเอาจริงเราซุ่มทำกันนานแล้ว
ทุ่มเท
ใช่
หมายถึงว่าเราทำกันนานมา
ซุ่มซ้อมอ่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้บอกก็จะได้ปล่อยสักทีพวกเราก็ดีใจ
ครับผมก็
ฝากให้เธอเลี้ยงดู
สุดท้ายแล้วกันค่ะเดี๋ยวยกน้องก็ต้องฝากให้ทุกคนติดตามบัสของเราเนาะบัสกัน
ฝากครับ
ก็ผมก็
เป็นเกียรติ
วันนี้เรามากัน 7 คนนะครับ แต่ BUSbecauseofyouishine เป็นเกียรติมากครับพี่BUSbecauseofyouishine นะครับมีทั้งหมด 12 คนครับ ก็ฝากวงของพวกเราด้วยนะครับ เรามีอะไรน่าตื่นเต้นให้ติดตาม
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยครับในอนาคตอันเร็วนี้
ครับผมเพราะขนาด Liar เรายังซุ่มทำกันมานานเลยตอนนี้เราก็อาจจะ
แล้วก็อาจจะมีเพลงอยู่
เฮ้ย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 
พอเราอาจจะ
อยู่กับปัจจุบันก่อน
โอเค
อาจจะซุ่มเยอะไปหน่อยช่วงนี้
ฝากด้วยครับ BUS is back
ครับผม
BUS is back
BUS is back ครับ
ครับ Thailand Tour ก็ฝาก
ถ่ายรูปก่อนนะคะกล้องนี้ค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ม่วนมาก